ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกิจกรรมกันสักนิดนึงว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ อืมก่อนอื่นเลยก็ สัปดาห์นี้จะค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมนะฮะ มามาดูกิจกรรมกันสักหน่อย เปิดมาหน้าแรกก็ <laughs> รู้สึกรู้สึกจะหงอยๆนิดหน่อยนะครับ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจไปนะครับ อ่ะมาดูกันก่อนกิจกรรมอะไร โอ้โหกิจกรรมนี้อีกแล้วเหรอ เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้สมองสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า มันเหมือนเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ในในในแต่ละละในแต่ละวันเนี่ย คือเขาจะให้เรามาเล่นมาเล่นแบบเขาเรียกว่าเป็นด่านเป็นเงื่อนไขนะครับ สามด้านนะครับ แล้วเราจะได้ของรางวัลตามตามด่านนะครับ ซึ่งมันจะเปิดวันละหนึ่งหนึ่งอันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกใช่ปะ มันก็จะเปิดอันแรกก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยค่อยกลับมาวนวนมาเล่นเนาะ อันนี้ขอผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยจะไปดูที่แพ็คกันสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมว่าข้างขวามือนะครับ จะมีรูปแมวอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นเป็นการรีแพ็คนะครับ รีแพ็คว่า เราเนี่ย จะได้แพ็คอะไร คือมันจะสุ่มพวกแพ็คที่เป็นหยกม่วงออกมานะครับ แล้ว เหมือนกับราคามันจะมันจะถูกหรือเปล่า มันจะถูกลงหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าแต่ที่แน่ๆมันจะรี นะครับ มันจะรีแบบอย่างเช่นว่าตอนเนี้ยแพ็คนี้เราไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย เราอยากได้แพ็คใหม่ๆเข้ามาที่มันยังไม่มีขายตอนนี้ เราก็ไปกดรี มันก็จะแบบสุ่มมาให้ เผื่อเราอยากจะซื้อแพ็คไหนอะไรเงี้ย แล้วมันยังไม่มา เราก็สามารถรีได้นะฮะ ประมาณนี้ก่อน อืม คร่าวๆนะครับ นะครับ อีกอันนึงนะครับ จะเป็นกิจกรรม จะมีกิจกรรมเตรียมความพร้อมนะครับ ชิกิงามิตัวใหม่นะครับ น้องฟูเคนของเรานะครับ หรือว่าพี่ขุนเขานะครับ ตัวละครตัวใหม่สาย support buff ที่จะเข้ามานะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ย จะมาในวันพุธหน้านะครับ น่าจะเป็นวันที่หกนะครับ ซึ่งต้องรออัปเดตก่อน ถึงจะสามารถสุ่มยันได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ตัวละครก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้ว แต่ว่ายังไม่ขึ้นโชว์แต่อย่างใดนะครับ คือคือไฟล์มันสามารถมันโหลดเข้ามาแล้วนะครับ รอแค่อัปเดตเพื่อเปิดระบบเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าระบบตอนนี้ยังไม่เปิดนะ ต้องรอไปก่อนนะครับ ตัวละครตัวใหม่มาแล้ว เดี๋ยวกิจกรรมเตรียมความพร้อมเนี่ย จะเริ่มวันที่สองเมษายนนะครับ หลังจากตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ รอดูกันนะครับ จะมีตัวละครมาให้เล่น นะฮะ อืม อ่า ต่อไปนะครับ กิจกรรม Battle ก็ผ่านไปแล้วเนาะ Battle Battle น่าจะอันนี้ปะเดี๋ยวขอดูหน่อย อ่า Battle Battle Puzzle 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 นะครับ ผ่านไปแล้ว ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมลด ส่วนลดมิตามะไหนขอดูหน่อยนะ ส่วนลดมิตามะ จริงหรือเปล่า ไม่เห็นลดเลย ส่วนลดมิตามะ Special อืม ก่อนเที่ยงนะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมตอนนี้มันยังไม่ลดเลย หรือว่าต้องรอก่อนหรือเปล่า อืม ใน ในหน้าส่วนนั้นมัน มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นลดให้อะ แต่ว่าตอนแรกมัน มันไม่เห็นขึ้นเลย ผมก็เลยยังไม่มั่นใจนะฮะ อ่ะ อันนี้ขอ ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อืม ต่อไปนะครับ อ่า กิจกรรม สุ่มบัตรส่วนลดก็คืออัน อันเมื่อกี้ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ที่เป็นแพ็คอันนี้ ก็อธิบายไปแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีอัปเดตร้านค้าแมวนะครับ ร้านค้าแมวก็คือตรงนี้นะครับ จะมาทุกวันพุธใช่ไหม วันพุธกับวันอะไรนะ วันเสาร์ปะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ของรางวัลก็จะเปลี่ยน มีของเข้ามา ถุงโชคลาภ รอบเฟรม อันเนี้ย ไอ้พวกถุงโชค โชคลาภอันเนี้ย ที่ผมสงสัยว่า มันอยู่ตรงไหนถุงโชค โชคลาภอะ หรือว่ามันจะอยู่ในกิจกรรมที่มันสุ่มมาจากตรงร้านตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ อุ้ยร้านค้า ซื้อของไม่ได้ ถ้ามียันมาขายนี่ผมจัดแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่มันไม่มีไง เออ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็นตีเข็ดกบนะครับ นี่กิจกรรมนี้นะครับ ตี ตีเขตอาคมนะครับ ที่เป็นกบ ตอนนี้ผมตีไปครบแล้วนะครับ ก็เลยไม่นี่ แล้วเหรียญกบเอาไว้ทำอะไรนะครับ เหรียญกบจะอยู่ตรงนี้ เข้ามาที่ช็อปนะครับ เข้ามาที่ร้านค้า General นะครับ ลงมาอันล่างสุดนี่นะครับ อันนี้จะเป็นกรอบนะครับ กรอบกบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ากรอบกบเป็นยังไง อันนี้จะเป็นพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไร บัตรเขตนะครับ เป็นบัตรพิเศษสามารถเอาไปผสมได้นะฮะ อันนี้เป็นกบหนึ่งตัวแบบสุ่มนะครับ อันนี้เป็น ซูชิเนาะ อ่า มีเท่านี้นะครับ เหรียญกบที่เอามาซื้อของก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนกรอบของกบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพามาดูนะฮะ กรอบกบผมไม่มั่นใจว่าน้องอยู่ตรงไหน เผื่อใครอยากเห็น เวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อยๆนะ เอ่อ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนแรกอะ ไอ้กรอบกบเนี่ยมันจะมีเป็นกรอบละตัวเลยนะครับ กรอบหนึ่งก็หน้ากบหนึ่ง กรอบหนึ่งก็หน้ากบหนึ่ง เนี่ยไง แล้วเขาเปลี่ยนใหม่เห็นปะ เปลี่ยน เปลี่ยนกบแล้วเห็นปะ เนี่ยนะครับ เนี่ยดู ดูตรงที่ผมเลือกก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย มันจะเปลี่ยนเห็นปะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่า มันจะเปลี่ยนแบบออโต้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดขายนะครับ กรอบกบมันจะพิเศษกว่ากรอบอื่นตรงที่ว่ามันจะเปลี่ยนหน้าได้ นะครับ เป็นของสะสมเล่นๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่า จากที่ดูกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปลองลุยด่านนี้เลยนะครับ ว่าเล่นยังไง สำหรับกิจกรรมอันแรกนะ ขอลองนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้ให้ทำโมเล่นเหรอ แค่นี้ปะ ไม่ระเบิด โอ้ให้เล่นแค่ห้า turn ด้วยอ่ะ สาม ไม่น่าจะไม่น่าจะพอนะ อุ้ยไม่พอทุกคน มาถึงก็ อืมก็ดูเหมือนจะยากเลย หรือว่า หรือว่าให้เราใช้ skill นี้ดันหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีประโยชน์นะ เราใช้ skill นี้ ตุ้ม เออ นะครับ ต้องแบบนี้ดิ อ๋อ ใช้ skill นั้นใส่เข้าไปเพราะว่ามิตามะเป็นมิตามะสายเพิ่ม damage นะครับ get ละนะฮะ ง่ายๆสำหรับด่านแรกนะครับ ให้โยคินชิใช้ skill สามนะครับ แล้วค่อยแล้วค่อยใช้ skill ใส่เพราะว่า ไอมิตามะมันจะทำงานมิตามะนั้นอ่ะก็คือจะทำงานก็ต่อเมื่อบวก damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะ ซี ซี นะครับ ซึ่ง skill ของไอโยคินชิ skill สามอ่ะมันจะมีสถานะ ซี ซี อยู่นะครับ ก็คือสับสนเองนะครับไปไปต่อนะครับ โอ้อันนี้ยากเลย อันนี้มีเงื่อนไขเล่นเจ็ด turn นะครับ มีทาโมะ หรือว่าต้องให้ตัวนี้ดึงหรือเปล่า ลองดูนะ ดึง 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 กลางโลกก่อน ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันต้องยังไงนะฮะ เดี๋ยวลองตุ้มก่อน damage ไม่ถึง โอ้โห ฉิวเฉียดเลยทุกคน ฉิวเฉียดมากนะครับ อ่ะ save ไว้นะครับ ประมาณนี้ อุ้ยได้หนังสือด้วยนะ ถือว่าดีอยู่นะ อุ้ยรอบนี้ บัตร skin กับดารุมะดำนะครับ จัดไปนะครับ รอบนี้จะมีอะไรบ้าง ขอดูก่อน สิบสอง turn น่าจะยากอยู่นะ มีตัว save นะครับ น่าจะเล่นเป็น ตัวหนึ่งน่าจะใส่สีสีหรือเปล่า แล้วก็ให้ตัวนี้ระเบิด อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมขอลอง test ดูก่อนนะ ไม่ติด ซี ซี เลย แปลว่าไม่ใช่เงื่อนไขนี้นะฮะ โอ้หนักกว่าเดิมอีก อ่างั้นขออนุญาตออกก่อนละกัน น่าจะไม่ใช่เงื่อนไขนี้ หรือว่าน่าจะเป็นให้โยน turn หรือเปล่า ขอรออีกรอบหนึ่งนะฮะ มีมิตามานกฟ้าด้วย โยน turn ให้โมมิจิ มับเข้าไป แปะ damage ไม่ถึง หมายความว่าไงวะ หมายความว่า อืม อาจจะไม่ใช่ skill นี้หรือเปล่านะ
火加減
โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ
この世で一番大切な人はあなたよ。
เอ้ย คุณคุ้น มันมีใบเมเปิลอยู่ เป็น damage ทางอ้อมหรือเปล่า ใช่ไหม damage ทางอ้อมมันนับหรือเปล่า ผมเกรงว่ามันอาจจะ มันอาจจะไม่นับ แต่ผมไม่มั่นใจ turn แล้วอะ น่าจะ น่าจะไม่ทันนะ เดี๋ยวผมขอ test ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใบเมเปิลเนี่ยมันรอดหรือเปล่า
あなた以上で生まれるから
ปึ๊บ
毎日だわよ。
อันนี้สามารถดูของได้ ดู skill เลือดเยอะ เลือดเยอะ เกาะเยอะ speed โห ผม ผมว่าอันแรกอะน่าจะเป็นให้น้อง โยนมาแบบนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าใบเมเปิลมันนับเป็น มันนับเป็นสถานะนะ แล้วก็ให้น้องตัวนี้ตาม หรือเปล่า ลองดู อุ้ยได้เฉยนะครับ ได้ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้ แล้วตัว ซี ซี ตัวนี้ก็ไม่ได้ ผมก็แบบ เออ ผมก็ไม่กล้ามั่นใจนะ อ่า stun stun น้องหมา โอเค อ่ะ อีกรอบหนึ่ง ตุ้ม
してくれないのね。
แล้วก็ใช้ไฟไปนะฮะ
私と一緒にお月見しようよ。
หนึ่งไฟ ให้กับน้องต่อ หนึ่ง สอง อ่ะ อืม โยน turn ต่อนะครับ อือหือ มันเล่นอย่างนี้หรือเปล่านะ อู้ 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 เรียบร้อย <laughs> โอเค ตามนี้เข้าใจแล้วทุกคน เออ เงื่อนไขมันก็แค่แบบว่า คอมโบกันนั่นเอง นะครับ ดูแล้วเหมือนจะยากใช้สมองนิดนึงนะครับ เราต้องรู้จักตัวละครนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ไม่ผ่านนะครับ ก็ลองดูได้นะ โอเคนะครับ กิจกรรมน่าจะมีเท่านี้ สำหรับกิจกรรมเตรียมความพร้อมน่าจะมาวันวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีประมาณวันเสาร์นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่าวันที่สองน่าจะเข้านะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าตัวละครน้องเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปละนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน สวัสดีครับ